สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ จะเป็นปีนักษัตรปีไทยนะคะ จะเป็นปีมะแมนะคะ ในการดูดวงนี้นะคะไพ่ของหมออาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเพราะมันเป็นพลังงานการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกนะคะ อันไหนที่ดีที่ใช่รับไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้หน้าที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ฝากติดตามนะคะในเพจ Facebook นะ nimsawan03 ค่ะ แล้วก็ใน YouTube นะคะ nimsawan03 หมอจะทำคลิปวิดีโอเป็นเดือนละครั้งนะคะ ของ 12 เดือนเนาะสิ่งที่หมอบอกอาจจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่ละเดือนนะคะ แล้วก็จะเป็นใน TikTok นะคะ ก็คือ nimsawan03 เช่นกันนะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ แล้วก็มารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงนะคะ พื้นฐานเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ ของคนที่เกิดปีนักษัตรปีมะแมนะคะ สิ่งที่หมอบอกก็คือ ในด้านการงานการเงินความรักชีวิตครอบครัวคนโสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้านสุขภาพร่างกายนะคะเนาะสิ่งที่หมอบอกด้านโชคลาภนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ลูกดวงนะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนดูไพ่กับหมอนะคะ แล้วเรามารับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะบอกกล่าวอะไรบ้างนะคะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะ ในด้านการงานในไพ่ขึ้นมาในเดือนนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนอุปถัมภ์ยิ่งเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามยิ่งดีในไพ่ขึ้นมาเพศตรงข้ามยิ่งดีนะคะ การเจรจาการพูดคุยเนี่ยไปได้ดีราบรื่น เพราะว่าเจ้านายรักใคร่ผู้คนอุปถัมภ์ค้ำชูในไพ่ขึ้นมาถ้าทำงานเกี่ยวกับสายข้าราชการนะคะ ดีมากเลยเนาะการพูดการเจรจา หรือว่าแม้กระทั่งราชการในด้านของทหารตำรวจทุกอย่างเลยที่หมอบอกเนี่ยดวงผู้หลักผู้ใหญ่ค้ำนะในด้านการทำงานจะดีทำอะไรผิดนิดๆหน่อยๆเขาก็จะให้อภัยเราหรือบางครั้งหนักกลายเป็นเบาได้สิ่งที่หมอบอกเขาให้ คุณค่าหรือเขาเห็นคุณค่าในตัวเราในการทำงานเพราะคุณเป็นคนที่ทำงานนะคะทนอดทนขยันขันแข็งในไพ่ขึ้นมาบึกบึนค่ะคิดหวังสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นและบวกกับการบอกกล่าวหรือบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้การงานเจริญรุ่งเรืองหรือมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับฐานเงินเดือนไวในไพ่ขึ้นมานะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ มาดูค่ะในด้านของครอบครัวนะคะ ชีวิตคู่เนาะในไพ่ขึ้นมาเป็นเสาหลักของบ้านก็ได้บางกรณีมีสามีหรือมีภรรยาเราเหมือนเราเป็นเสาหลักหรือบางคนเหมือนทำงานอยู่ตัวคนเดียวก็ได้ในไพ่ใบนี้อาจจะมีเกณฑ์อารมณ์ความน้อยใจแต่ก็คือเราทำทุกอย่างเพราะความรักเพราะคนที่เรารักเราอยากให้ครอบครัวมีความสุขนะคะปนเปอเนี่ยในไพ่ขึ้นมาการปนเปอมีเงินปุ๊บซื้อนู่นซื้อนี่ให้หรือว่า support ทุกอย่างหรือบางคนเนี่ยมีการมองหาลู่ทางการเปลี่ยน ที่อยู่อาศัยก็ได้ในบางกรณีหรือโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะมีความชัดเจน แต่ค่อนข้างไปได้ดีและประสบความสำเร็จนะคะทำบุญกับพระในบ้านดีที่สุดที่หมอบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ท่านนะเราดูแล support พ่อแม่ยังไง เราก็จะได้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าที่หมอบอก มีทำบุญ คุณคนกับพ่อแม่ดีที่สุดที่หมอบอกนะคะ แล้วก็ทำคุณกับเขาเรียกอะไรนะ สัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตที่หมอบอกจะปล่อยโคกระบือก็ได้นะคะ หรือว่าปล่อยปลาหน้าเขียงทำได้เลยนะคะ การเงินจะได้เข้ามาไม่ขาดสายเช่นกันสิ่งที่หมอบอกนะคะ คิดหวังสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นนะมาดูในด้านของคนที่มี ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในไพ่ขึ้นมานะคะ อาจจะโดนหลอกหรือโดนเอาเปรียบในด้านความรักหรือเราต้องไปปนเปื้อเขาหรือเขามาปนเปื้อเราในบางอย่างเราอาจจะไม่จริงใจกับเขาหรือเขาไม่จริงใจกับเรากลับก็ได้ในไพ่ขึ้นมา อาจจะด้วยรูปลักษณ์หน้าตาที่เราไม่ชอบแต่เขาสามารถดูแลหรือ support เราได้ก็ได้บางกรณี ถ้าเราไม่คิดจะจริงจังกับเขาหรือเขาไม่จริงจังกับเราให้ถอยออกมานะคะ มันจะได้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมต่อกันเนาะสิ่งที่เขาให้เรามามันอาจจะเป็นเงินทองการดูแลการ support ทุกอย่าง มันอาจจะมีความสุขแค่ภายนอกแต่ภายในเราอาจจะมีความทุกข์ก็ได้ มันเป็นได้ทั้งเราและเขาในไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่ของคุณนิ่งๆเฉยๆดีๆ ที่หมอบอกอยู่แบบสวยๆหล่อๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีคนเข้ามาถึงเวลามันจะมาในเวลาที่ใช่หรือชัดเจนที่หมอบอกไม่ต้องรีบร้อนในความรักค่ะ มาดูในด้านของคนโสดนะคะ ช่วงนี้หนีความรักครั้งเก่า คนเก่าเฝ้าติดตามหรือว่าของง้อคืนดีทุกช่องทางก็ได้เป็นโลกโซเชียลออนไลน์ทาง message ทางไลน์หรือการโทรบางคนบล็อกแล้วเปลี่ยนใหม่ก็ยังติดต่อสามารถพูดคุยกับเราได้หรือมาหาเราถึงที่ทำงาน เราจะรู้สึกเบื่อหน่ายอยากอยู่กับตัวเองมากกว่าตอนนี้ไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ชีวิตเราจะมีความสุขได้ด้วยตัวเราเองก่อนที่เราต้องตัดสินใจหรือรักตัวเองก่อนเสมอที่หมอบอกให้คุณค่าตัวเองก่อนดีที่สุดค่ะ ในด้านโชคลาภค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เจ้าที่เจ้าทางให้โชคหรือที่ทำงานนะคะ บอกกล่าวนะ ใครที่เคยไหว้องค์พระแม่นะคะ เป็นพระแม่อุมานะคะ พระแม่การีนะคะ พระแม่รัศมีนะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมได้หมดเลยในไพ่ใบนี้ให้บอกกล่าวท่านดีๆจะมีความโชคลาภหรือโชคดี จะได้จากการขอพรด้วยซ้ำถ้าเรื่องการงานการค้าขายคุณจะราบรื่นนะคะ ยิ่งการค้าขายออนไลน์หรือการซื้อขายของสวยของงามนะคะ จะไปได้ดีในเดือนนี้จะปังเรื่องการเงินที่หมอบอกนะคะ มาดูในด้านของอาจจะทำให้คนอื่นอิจฉาได้เลยนะคะหรือรวยผิดหูผิดตาก็ได้ที่หมอบอกนะคะ มาดูในด้านของสุขภาพนะคะ ระวังนะคะของมีคมทุกชนิดนะคะ ไฟฟ้าฟืนไฟของร้อนเนาะระวังไว้นิดนึงค่ะ บางทีบางคนอาจจะเสียทรัพย์ก่อนแล้วได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก็ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ ทำบุญถวายนะคะ โคกระบือได้เลยที่หมอบอกนะคะ จะปล่อยไถ่โคกระบือก็ได้ค่ะ ชีวิตโคกระบือนะคะ ถวายน้ำเปล่าปานะกับพระภิกษุสงฆ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆที่หมอบอกขึ้นของสวยของงามไม่ท่านของกินอาหารข้าวหวานนะคะ ในบางกรณีที่ขึ้นได้นะคะ แล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพที่เราบูชาหรือสังขารร่างกายเรามีเทพประจำทุกคน ขอให้คุณมีแต่สิ่งที่ดีพลังงานที่ใช่เข้ามานะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังเนาะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ขอให้ร่ำรวยมากๆนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะ หมออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ